เสียงโคตรดัง เสียงโคตรดัง สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม Ball VCK นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวเจ้า BMW G ยี่สิบ ตัว สามสามศูนย์ อี ให้ดูกันนะครับ มีหลายคนถามกันมาเยอะมากว่า ตอนนี้รถผมทำอะไรไปถึงไหนแล้วช่วยรีวิวให้หน่อย แล้วก็รีวิวตัวสีรถให้หน่อยว่าสีที่ทำมาชื่อสีว่าอะไรราคาเท่าไหร่ทำที่ไหน อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จะมารีวิวให้ดูเนาะแล้วก็จะมาพูดถึงตัวสีรถด้วย เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามกันมาเยอะมากว่าทำสีที่ไหนชื่อสีว่าอะไรราคาแพงไหมอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวทั้งคันเลยแล้วกันนะทุกคนนะสำหรับใครที่คิดถึงเจ้า บี เอ็ม คันนี้ผมก็ไม่ได้มีโอกาสรีวิวคันนี้แบบโหนานๆนะวันนี้แบบมีคิวว่างก็เลยอ่ะถ่ายรถตัวเองให้ดูเลยแล้วกันเนาะมาดูซิว่ารถผมจะทำอะไรไปบ้างนะครับมา เดี๋ยวเราขับรถไปหาสถานที่สวยๆแล้วเดี๋ยวจอดรีวิวให้ดูนะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมไป
One hour later.
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้า BMW G ยี่สิบ ให้ดูเนาะว่าตอนนี้แต่งอะไรไปบ้างเมื่อกี้เปิดคลิปมาน่าจะได้ยินเสียงท่อกันแล้วใช่ไหมบอกแล้วว่ารถผมอะท่อโคตรดังครับทุกคนมีหลายคนชอบบอกว่า สามสามศูนย์ อี อะทำท่อยังไงก็ไม่ดัง ลองมาดูรถผมบอกเลยว่าโคตรดังแต่โชคดีตรงที่ไอ้คันเนี้ยมันมีโหมด electric เวลาเราออกจากหมู่บ้านอะไรเงี้ยเราก็กดโหมดไฟฟ้าแล้วก็ขับออกมาเวลาออกถนนอะไรเงี้ยก็ค่อยกดโหมดสปอร์ตเปิดท่ออะไรเงี้ยเออผมว่ามันก็โอเคนะมันอันนี้คือข้อดีสำหรับรถ plug-in นะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวให้ดูแล้วกันเนาะว่าตอนนี้รถผมแต่งอะไรไปถึงไหนแล้วนะครับวันนี้มีโอกาสว่างจะได้รีวิวให้ดูสักทีนะว่ารถผมทำอะไรไปถึงไหนแล้วนี่เลย BMW G20 สามสามศูนย์ อี นะครับนี่เป็นไงสีสวยไหมเพิ่งทำสีมาใหม่เลย เดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันนิดนึงแล้วกันนะทุกคนว่าคันนี้มีรายละเอียดของแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวแนะนำก่อนเนาะคันนี้เป็นตัวก่อน แอล ซี ไอ นะทุกคนนะรู้สึกว่าน่าจะเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ นะรุ่นนี้ก็สามารถจูนได้แล้วคันนี้ยังไม่ได้ล็อกกล่องนะทุกคนก็ไม่ต้องส่งกล่องไปปลดที่รัสเซียอะไรให้ยุ่งยากเลยนะเพราะว่าผมโชคดีตรงที่ผมซื้อรถมาแล้วได้ตัวปี ยี่สิบ ออปชั่นเต็มไม่โดนตัดด้วยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของแต่งเนาะอย่างด้านหน้าจะมีกระจังหน้า M Performance นะอันนี้เป็นกระจังหน้าแท้นะครับทุกคนสำหรับใครที่ขับ G ยี่สิบ อยู่ก็แนะนำว่าไปซื้อของแท้ดีกว่าราคาศูนย์นะทุกคนนะไม่แพง น่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าบาทนะสำหรับกระจังหน้าแท้ M Performance นะสีเขาจะเป็นสี Glossy Black นะทุกคนเนาะก็จะเป็นเป็น No Black เนี่ยแหละแล้วแต่คนจะเรียกนะมันจะดำออกเงาๆนิดนึงเนาะแล้วก็ลิ้นหน้า ก่อนหน้านี้ผมมาใส่ลิ้นหน้าของแบรนด์ สาม ดี มาก่อนแต่ว่ามันก็แหกไปแล้วนะทุกคนนะเพราะว่าลิ้นมันค่อนข้างจะเตี้ยแล้วก็ด้านหน้าตรงด้านข้างอ่ะมันค่อนข้างจะยื่นออกมาเนาะเวลาขับอะไรเงี้ยมันก็ต้องระวังค่อนข้างมากเลยก็แตกไปแล้วอันนี้ก็เปลี่ยนมาใหม่ก็เป็นทรง M Performance นะแต่ว่าจะเป็นลิ้นหน้าคาร์บอนแบบสามชิ้นนะของแท้จะไม่มีลิ้นหน้าที่เป็นคาร์บอนนะทุกคนนะต้องบอกก่อนเพราะว่าของแท้จะเป็นแค่สีดำเงาปกตินะสำหรับลิ้นหน้า M Performance แล้วก็มันก็จะไม่ได้ใหญ่แบบนี้นะอ่ะชุดด้านหน้าประมาณนี้แล้วก็จะมีโลโก้ห้าสิบปีนะนี่ อันนี้ก็ไปเปลี่ยนมานะเป็นโลโก้ตัวห้าสิบปีนะสำหรับใครสนใจก็ไปหาสั่งกันได้นะที่ศูนย์นะราคาก็ไม่ได้แพงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะตกตัวละประมาณ สองพัน กว่าบาทนะหน้าหลังก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ห้าพัน เนี่ยแหละถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็พูดถึงเรื่องสีนิดนึงคันนี้ไปทำสีมาใหม่นะเป็นสีฟ้า Gulf Blue นะทุกคนนะชื่อสีว่าฟ้า Gulf Blue ทำมาที่ Wrap Area กับพี่โอนะสำหรับใครที่สนใจอยากจะทำสีนี้ก็ไปที่ Wrap Area แล้วก็บอกว่าอยากจะทำสีรถให้เหมือนของ Ball VCK พี่โอแกก็จัดจัดสีนี้ให้นะตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจเอาสีนี้นะทุกคนนะตอนแรกตั้งใจจะเอาสีสีเหลือง São Paulo Yellow นะแต่ผมรู้สึกว่าไอ้สีนั้นน่ะ เวลามันอยู่กลางแดดอ่ะมันถ่ายรูปออกมาสวยได้ยากมากเพราะว่าสีมันผมก็บอกไม่ถูกอ่ะสี São Paulo Yellow มันจะแบบเป็นสีเขียวมะนาวก็ไม่ใช่พอมองใกล้ๆมันก็ออกสีเหลืองตอนแรกจะทำสีแดงสีแดงก็กลัวจะแบบเอ้ยมันจะจี๊ดไปหรือเปล่าเราก็เลยแบบอ่ะเอาสีนี้แล้วกันเนาะเป็นสีฟ้ารู้สึกว่าเวลามันขับรถตอนเย็นๆหรือว่าตอนกลางวันอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสีมันค่อนข้างสวยมากและยิ่งกลางคืนอ่ะโหบอกเลยว่าโคตรสวยเลยเดี๋ยวดูสีใกล้นะเนี่ย สวยๆนะสีมันจะแบบ เป็นเหมือนคล้ายๆออกฟ้าพัดเทลนิดนึงอ่ะทุกคนนะมันจะเป็นฟ้าอ่อนๆอ่ะสวยๆถ้าเกิดช่วงเย็นๆอ่ะผมว่าสีมันสวยมากเลยนะดูดิเห็นปะแต่ว่าถ้าเกิดเจอแดดอ่อนๆหน่อยนึงอ่ะผมว่ามันก็จะเป็นสีแบบขาวไปเลยอ่ะทุกคนเนาะเห็นปะขาวดูดิมันจะแบบขาวนวลๆอ่ะผมก็บอกไม่ถูกอ่ะแต่สีสวยมากค่าทำสีก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สี่หมื่น หรือ ห้าหมื่น นี่แหละเนาะลองไปถามได้สำหรับไซส์ BMW นะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านกันชนด้านข้างตรงนี้ก็มีทำเป็นไฟมุมส้มนะทุกคนนะอันนี้มีหลายคนถามมามาเยอะมากอันนี้เป็นตัวตัวอเมริกาเลยนะทุกคนนะตัวนี้ก็คือเบิกจากฝั่งต่างประเทศมาเลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรถฝั่งอเมริกาตัว บี เอ็ม จี สิบ อะตรงเนี้ยด้านมุมกันชนอะเขาจะเป็นไฟทับทิมสีส้มเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นบ้านเราอะเอเชียมันก็จะไม่มีใช่ไหมทุกคนเพราะว่าต่างประเทศอะประเทศเขามันจะมีหมอกมั่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยรถต่างประเทศอ่ะมันก็จำเป็นจะต้องมีตัวไฟมุมส้มที่มันเป็นสีส้มนะเพราะว่ามันจะได้สะท้อนแสงเนาะเพราะต่างประเทศหมอก เยอะควันเยอะอะไรพวกนี้ต่างประเทศเขาก็เลยจำเป็นจะต้องมีตัว reflector ด้านข้างกันชนนะอันนี้ผมก็ไปทำมานะทุกคนนะอันนี้เบิกแท้นะประมาณสักหมื่นสองเนี่ยแหละไม่น่าข้ามไปกว่านี้นะที่ที่มันแพงนะมันแพงทำกันชนหน้าเพราะว่าเราจะต้องเจาะกันชนหน้าแล้วก็ทำสีใหม่นะแต่ว่าไอ้ตัวไฟทับทิมมันก็ไม่น่าจะกี่พันนะผมก็จำไม่ได้แต่ว่าเบ็ดเสร็จผมจ่ายไปก็ประมาณไม่ข้ามหมื่นสามนะทุกคนนะต่อไปอ่ะเดี๋ยวให้ดูล้อ คันนี้ยังเป็นล้อเดิมอยู่นะผมว่าล้อเดิมตัว สามสามศูนย์ อี อ่ะผมว่ามันลายมันสวยอยู่แล้วแต่ว่าติดอย่างเดียวตรงที่สีเดิมอ่ะมันไม่ค่อยสวยผมไม่ค่อยชอบสีเดิมสีเดิมมันเป็นสี double spoke นะมันจะเป็นสองสีสลับกัน ตัวก้านอ่ะจะเป็นสีเงินตรงขอบอ่ะมันจะเป็นสีดำผมรู้สึกว่ามันดูหรูไปอ่ะมันดูไม่ค่อยสปอร์ตอ่ะก็เลยเอาแม็กเดิมอ่ะเอาไปทำสีนะอันนี้เป็นสีแบบลอกได้นะคือ dip สีมาเนาะถ้าเกิดผมเบื่อสีดำผมก็ลอกออกแล้วผมก็ทำเป็นสีเดิมก็ได้อะไรเงี้ยและอีกอย่างข้อดีของการ dip สีล้ออ่ะมันช่วยป้องกันพวกรอยหินกระเด็นใส่ล้อด้วยเออเนี่ยผมไม่ดูนะเนี่ยเห็นปะ ถ้าเกิดอันเนี้ยมันใช้มานานแล้วมันก็จะลอกตามกาลเวลามานะทุกคนนะแต่ว่าถ้าเกิดเจอพวกเศษหินอะไรเงี้ยล้อเราก็จะไม่มีรอยนะทุกคนนะอันนี้คือข้อดีของการ dip สี่ล้อมานะสี่ล้อก็น่าอยู่ประมาณสัก เก้าพัน นะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็จะมีจุ๊บลมเนี่ย อันนี้ก็เบิกศูนย์ได้เลยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย อ่ะถือว่าถูกมากเลยนะของแท้นะแล้วก็เบรกอันนี้ก็เปลี่ยนมานะเดิมเลยจะเป็นสีน้ำเงินนะเป็น M Sport เนาะอันนี้ก็เป็น M Performance ก็คือจะเป็นสีแดงนะชุดนี้ก็น่าจะประมาณสักแสนสองนะราคาอาจจะไม่ได้ เป๊ะๆนะราคาผมเอาแบบกลมๆเนี่ยทุกคนนะแล้วก็ผมให้ดู fitment ช่วงล่างเนี่ยคันนี้ก็มีใส่โช้คมานะเป็น เค ดับเบิลยู วี สาม ก่อนหน้านี้ใครที่ตามผมอยู่แล้วจะรู้ว่าผมมาใส่สปริงโหลด Eibach มา อยากจะบอกว่าสปริงโหลดอะทรงมันสวยนะสำหรับ หนึ่งร้อยยี่สิบอะใครที่ไม่ต้องการโหลดเตี้ยๆผมว่าใส่สปริงโหลดอะโอเคเลยแต่ว่าสปริงโหลดอะมันนุ่ม แต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยเรื่องการขับขี่สักเท่าไหร่นะสำหรับผมผมว่ามันไม่ได้แตกต่างแต่ว่าใครที่ต้องการ performance มากขึ้นเข้าโค้งให้มันรู้สึกว่ามันจิกถนนมากขึ้นผมบอกเลยว่ากัดฟันซื้อโช้คประมาณแสนกลางๆจบสุดครับทุกคนนะอันนี้ fitment ถือว่าลงมาน่าจะ เตี้ยมากแล้วนะ แต่ว่ามันสามารถกดลงมาได้อีกนะ อันนี้เป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบเก้า นะผมว่า fitment มันก็กำลังดีอะหน้าหลังลงมาแบบโอ้โห fitment พอดีเป๊ะเลย แต่ว่าก็อาจจะขับยากนิดนึงนะ เวลาขึ้นห้างอะไรเงี้ยอาจจะต้องตะแคงนิดนึงนะ แต่โดยรวมผมว่าเวลามันถ่ายรูปอะร้อยสิบเก้าอะค่อนข้างสวยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของแต่งเพิ่มด้านข้างนะนี่ อย่างด้านข้างก็จะมีโลโก้ M Sport อันนี้นะ อันนี้ก็เบิกศูนย์เลยประมาณ สามพัน กว่าบาท ไม่แพงไม่แพงเพื่อนๆนะ เป็นสีดำเงาด้วยผมว่าสวยๆเนาะ แล้วก็ผมจะพูดถึงเรื่องการ wrap สีนะ ผมอยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะ wrap สีอะแนะนำว่าให้ดูร้านดีๆนะเนี่ยถ้าเกิดร้านที่เขา wrap ดีๆผมไปดูตรงนี้ เขาจะเก็บงานผมไปดูนะเนี่ย อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้นะ แต่จะบอกว่าผมมาเคย wrap รถมาก่อนหน้านี้แล้ว ถ้าเกิดร้านดีๆเขาจะเก็บงานตรงเนี้ย ขอบอะไรตรงเนี้ยเห็นปะเขาเก็บงานเนียนมากเลยผมไปดูเนี่ย เห็นปะ เก็บงานเนียนๆ ก่อนหน้านี้ผมเคย wrap มาอีกที่หนึ่งอะโหบอกเลยว่า wrap ไม่ได้เรื่องแบบฟิล์มเด้งอะไรหลายอย่างเลย อันนี้เอาจริงการ wrap สีรถอะฟิล์มมันเด้งอยู่แล้วเป็นปกตินะทุกคนนะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเก็บงานเลยนะ ถ้าเกิดที่ไหนที่เขาเคลมมาว่า wrap วันเดียวกลับบ้านได้เลยอะฟิล์มไม่เด้งผมบอกเลยว่าอันนั้นอะระวังนะ ระวังเวลาลอกออกนะประมาณสักปีสองปีอะเพราะว่าบางร้านเขาอาจจะใช้ primer ทาตามพวกกันชนได้นะ เพราะว่าให้ตัวฟิล์มมันเกาะ แล้วเวลาเราลอกตัวฟิล์มออกอะสีมันจะหลุดอันนั้นอะระวังนะสำคัญมากนะทุกคนนะ ถ้าเกิด wrap ที่ไหนแล้วฟิล์มมันเด้งอ่ะอันน่าถือว่าปกตินะทุกคนนะ เพราะว่า wrap เสร็จเราก็ต้องเข้าไป service อยู่แล้วเป็นปกตินะทุกคนนะ กระจกมองข้างอันนี้ก็เปลี่ยนมานะเป็นของ M Performance นี่ให้ดู ของแท้นะน่าจะอยู่ประมาณสัก สามหมื่น นิดๆนะนี่ สวยๆนะเห็นปะมันจะไม่เหมือนของปลอมอะเห็นไหม ลายคาร์บอนเขาอะเนี่ย แล้วก็สเกิร์ตข้าง สเกิร์ตข้างนี้ก็เป็นของ M Performance นะ แต่ว่าไม่ใช่ของแท้นะ เพราะว่าของแท้จะไม่มีคาร์บอนนะครับทุกคนเนี่ย อันนี้ผมเลือกใช้เป็นคาร์บอนนะ ผมรู้สึกว่าผมยังชอบคาร์บอนนะ ก็เลยแบบ ช่างมันด้านข้างอยากได้เป็นคาร์บอน แล้วก็นี่หลังคาหลังคานี่ก็ wrap มานะทุกคนนะ เป็นสี glossy black เนี่ย ก็คือแบบดำเงามากดำแบบเนี่ยเหมือนในนี้เลยอ่ะเห็นปะเหมือนคิ้วตรงนี้เลยอันนี้ก็ดำอันนี้คือ wrap มานะ แล้วก็เนี่ยผมไปดูเสาประตูเห็นปะสีเดียวกันเลย เป็นสีดำแบบนี้นะ glossy black นะ แล้วก็จะมีครีบฉลามที่เป็นคาร์บอน อันนี้ก็เป็นของ M Performance นะครับทุกคนน่าจะอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะ ประมาณนี้ไม่แพงไปกว่านี้หรอก นี่เดี๋ยวให้ดู fitment ล้อท้ายเนี่ย นี่ล้อหลัง ยางล้อรถผมจะใช้เป็นแบรนด์ของ จี ที Sport เอส ทู นะสำหรับแบรนด์ จี ที ผมมองว่าราคาย่อมเยานะ แล้วก็ประสิทธิภาพไม่หนีกับตัวมิชลินเลยนะทุกคนนะ อันนี้อยากจะแนะนำมิชลินน่ะน่าจะอยู่ประมาณสัก ประมาณ สามหมื่น ปลายๆนะสำหรับตัวมิชลิน Pilot Sport ห้า นะ ถ้าเกิดเป็นซีรีส์ขอบ สิบเก้า นะ สเปคนี้เลยตัว สามสามศูนย์ อี นะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบรนด์ จี ที ราคาก็จะ drop ลงมาประมาณเกือบครึ่งเลยทุกคนรู้สึกว่าชุดนี้น่าจะอยู่ประมาณสัก สองหมื่น ต้นๆนะเพื่อนก็ถือว่า save งบไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะสำหรับใครที่จะเลือกเปลี่ยนยาง แล้วผมบอกเลยว่าประสิทธิภาพไม่หนีกับตัว Pilot ห้า เลยนะทุกคนนะ แล้วที่สำคัญคือราคาถูกด้วยอ่ะเดี๋ยวมาดูชุดหลัง ชุดหลังบอกเลยว่าแท้หมดนะทุกคนนะ ราคาอาจจะรุนแรงนิดนึงนะสำหรับใครที่เพิ่งแต่ง จี ยี่สิบ นะอ่ะเดี๋ยวพาดูว่ามีอะไรบ้าง อย่างตัวบนฝากระโปรงก็จะมี ducktail นะ เป็นของ M Performance นะ อันนี้แท้นะประมาณ สามหมื่น นิดๆ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็จะมีโลโก้ ห้าสิบ ปี สามสามศูนย์ อี อันนี้เดิมนะ เพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนของแท้ได้นะ เพราะว่าของแท้มันจะไม่มีสีดำนะ ถ้าเกิดเปลี่ยนก็คือจะต้องเป็น เอ็ม สามสี่ศูนย์ แต่ว่ารู้สึกว่ามันดูตลกนะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมี diffuser ก็จะเป็นทรงของ เอ็ม สามสี่ศูนย์ นะ แล้วก็จะมีคาร์บอนตรงกลางเป็นของ M Performance นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมไล่ราคาแล้วกันนะว่าแต่ละชิ้นมันเท่าไหร่นะอะอย่าง diff หลัง diff หลังผมจำไม่ได้อะแต่ว่าตอนบิลใบเสร็จมันออกมา มันอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่นเลยนะไอไอ diff หลังแบบนี้นะทุกคนนะ diff หลังเราสามารถเลือกได้นะไอตรงเนี้ยมันจะเป็นสีดำอยู่แล้วเนาะ สี glossy black นะ แต่ว่าไอตรงคาร์บอนตรงเนี้ยราคามันอาจจะแพงนะ ถ้าเกิดเบิกมือหนึ่งอะเพราะว่าทั้งเซ็ตเนี้ยมันอยู่ประมาณแบบเกือบเกือบแปดหมื่นนะทุกคนนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่คิดว่าเอ้ยมันแพงไปอะเราก็ไม่ต้องเอาตรงเนี้ยเป็นคาร์บอนก็ได้นะ เราเปลี่ยนเป็นสีดำเงานะ ราคาก็จะอยู่มาประมาณสัก สามหมื่นเก้าพัน สี่หมื่นเนาะ ราคาประมาณนี้แล้วก็ชุดท่อ อันนี้เปลี่ยนมานะเป็นปลายท่อของ เอ็ม สามสี่ศูนย์ นะ อันนี้เป็นสี Glossy Black นะ เป็นสีดำเงาเนาะ มันจะมีอีกสีหนึ่งก็คือจะเป็นสี Cerium Grey อันนั้นก็จะแพงกว่านะ ประมาณสักหมื่นห้าหมื่นหกนี่แหละ แต่ว่าชุดปลายท่อเนี้ยผมซื้อมาประมาณหมื่นหนึ่งอันนี้เป็นปลายท่อแท้นะ เคยใส่ปลายท่อปลอมแล้ว รู้สึกว่าทรงมันจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าเกิดของแท้ทรงมันจะดันออกมาเห็นป่ะ แล้วมันจะมีช่องเว้าอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดของปลอมอ่ะ มันจะพอดีกับตัว diffuser ตรงนี้ครับทุกคน อันนี้คือวิธีสังเกตนะ ผมเคยลงคลิปไปแล้วของปลอมกับของแท้มันต่างไง แล้วก็ท่อคันนี้เรามีทำท่อทั้งเส้นนะ เปลี่ยน downpipe เปลี่ยนเส้นกลาง แล้วก็เปลี่ยนหม้อพักหลังก็คือทำทั้งเส้นเลยให้ดู ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่าเนี่ยเห็นปะทำทั้งเส้นเลยนะ เสียงบอกเลยว่าดังมาก อันนี้ก็เป็น diff แท้นะ ข้างใต้เขาจะเขียนว่า M Performance เลยประมาณนี้ ก็คือเราจะต้องเบิกตัวนี้ด้วยนะ เวลาเบิกจำไว้จะมีตัวนี้เล็กๆด้วย แล้วก็จะมีตัว sub ข้างในด้วยอ่าสำหรับใครที่จะเบิกนะ เพราะว่าตอนเบิกโหผมดูทุกชิ้นเลยนะว่ามันมีชิ้นไหนบ้าง เพราะว่าราคามันแพงอ่ะเดี๋ยวพาไปดูภายในเพิ่มภายในภายใน อย่างภายในอ่ะกระเถิบเข้ามาก็จะมีนี่เลยก่อนเพื่อนเลยจะเป็นอ่า scuff plate M Performance นะ อันนี้ก็แท้นะ อันนี้ประมาณสักหมื่นหนึ่งเนาะเป็นคาร์บอน เดิมเลยมันก็จะเป็น M Sport นะ ผมว่าเปลี่ยนมันก็มันก็ดูสวยดีนะทุกคนนะ แล้วก็จะมีชุดนี่ชุดรองพรมเนี่ยก็จะเป็นของแบรนด์ สาม ดี นะ ชุดนี้ก็ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะสำหรับ จี ยี่สิบ เลยก็ตรงรุ่นนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่ามีใครแบบใส่กันหรือเปล่านะสำหรับแบรนด์ สาม ดี นะ อันนี้ก็สปอนเซอร์ให้มานะทุกคนนะ ขอบคุณมาก มี สาม ดี แล้ว แล้วก็จะมีตัวนี้ติดมากับรถ อันนี้จะเป็นผ้ายางนะทุกคนนะ กัน กันพรมอีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีชุดพรม M Performance อีกไอชุดนี้ก็ซื้อมาประมาณหมื่นหนึ่งเนี่ยแหละเพื่อนๆนะถือว่าแพงมากๆแล้วก็ไม่เคยเอาเท้าไปสัมผัสเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเสียดายเงินนะเพื่อนๆนะก็เลยแบบลองแม่งสามชั้นเนี่ยทุกคนนะเนี่ยแบบนี้เลยแล้วก็กระเถิบขึ้นมาอ่ะจะมีพวงมาลัยนะครับที่เป็นของ M Performance นะรู้สึกว่าตอนนี้ราคาน่าจะขึ้นแล้วนะน่าจะประมาณสัก เจ็ดถึงแปดหมื่น บาทแล้วนะตอนผมซื้อมาผมซื้อมาแค่ ห้าหมื่นห้าพัน เองอะตอนนั้นผมก็ว่ามันแพงแล้วนะตอนนั้นก็กัดฟันซื้อนะตอนตอนนี้รู้สึกว่าราคามันดีดขึ้นไปเยอะมากก็รู้สึกว่าโอเคนะซื้อของแต่งมาแล้วราคาขึ้นน่ะชุดพวงเนี้ยก็จะเป็นอ่าเป็นไดคาร์บอนแล้วก็จะตัดด้วย Alcantara นะเพื่อนนะพวงนี้ก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดแปดหมื่นอ่ะถือว่าแพงมาก paddle shift ยังเป็น paddle shift แบบสั้นนะก็คือจะเป็นทรงเดิมเนาะจะเป็นแบบไดคาร์บอนแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้นะเป็นของ เอ็ม สาม ก็ได้ก็จะเพิ่มอีกประมาณ หมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่น บาทเนาะแล้วก็คอนโซลกลางอ่ะเนี่ย คอนโซลกลางก็จะเป็นทีม M Performance นะครับนี่ ชุดนี้ก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทตีกลมๆนะทุกคนนะมันจะเป็นไดคาร์บอนเนาะแล้วก็ตรงนี้ ที่เท้าขาก็จะเป็น Alcantara ประมาณนี้เลยแล้วก็เนี่ยให้ดูของผมมาเป็นปียี่สิบนะรถไม่โดนตัดออปชั่นนะเห็นปะมีแบบ หนีบกระชับอะไรตรงเนี้ยตรงปีกตรงเนี้ยก็คือยังอยู่นะทุกคนนะอันนี้คือข้อดีที่ชาร์จ wireless มีให้กล้องสามร้อยหกสิบมีให้นะ รายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับเจ้า จี ยี่สิบ ของผมนะคันนี้เอาจริงนะ step ต่อไปอ่ะเราตั้งใจจะไปจูน stage สองแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้ว ไม่รู้จะทำดีหรือเปล่าเพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไงว่าจะทำดีหรือเปล่าเพราะว่าคันนี้เอาจริงแล้วก็แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยแล้วก็ไม่ได้ขับเร็วด้วยก็เลยแบบไม่รู้ว่าจะไปจูนดีหรือเปล่าเพราะว่ามีหลายสำนักมากที่ติดต่อมาอยากจะจูนรถผมนะเพราะว่ารถผมอ่ะมันจูนได้แล้วเพราะว่ามันเป็นตัวปีสองพันยี่สิบนะหลายๆคนก็เอ้ยคุณบอลเอารถมาจูนไหมผมจูนให้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไม่สะดวกแต่ว่าคันนี้มันทำทุกอย่างมาพร้อมหมดแล้วท่อเราก็เดินมาทั้งเส้นแผ่นกรอง บี เอ็ม ซี เราก็เปลี่ยนมาผมตีให้คันนี้น่าจะอยู่ประมาณสามร้อยมานะเพราะว่าเคยขึ้น dyno มาละแต่ว่าเราเดินท่อมาเราก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะแต่คิดว่าแรงม้ามันก็น่าจะประมาณสามร้อยนิดๆเนี่ยแหละนั้นเพื่อนนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ล้อคันนี้อนาคตก็อาจจะเปลี่ยนล้อนะแต่ว่าก็ยังอยากได้คอนเซปต์ที่มันเป็นล้อขนาดขอบสิบเก้านิ้วเหมือนเดิมนะเพราะว่าผมก็อยากได้ทรงสิบเก้าเห็นปะถ้าเกิดเป็นล้อสิบเก้าอ่ะรถมันก็จะสามารถจัดทรงให้มันดูเตี้ยลงมาได้นะทุกคนเนาะแต่ว่าล้อตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาแบรนด์อะไรดีเพราะว่าอยากได้ เอช อาร์ อี Vorsteiner Vossen อยากจะได้ล้อแบรนด์แต่ว่าไม่อยากได้ล้อฟอร์ดนะทุกคนนะพวกล้อสั่งตัดอะไรเงี้ยอยากจะได้แบบล้อแบบเป็นแบรนด์เลยอะไรเงี้ยแบบไม่ไม่จำเป็นต้องฟอร์ดก็ได้อะไรเงี้ยกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาล้อลายไหนดีประมาณนี้นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถามกันมาเยอะมากว่ารถผมทำอะไรไปถึงไหนแล้วถ้าเกิดอัปเดตเดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มให้ดูนะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ถ่ายให้ดูแล้วนะสำหรับเจ้า จี ยี่สิบ สีฟ้า Gulf Blue นะสำหรับใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวถ้าเกิดคันนี้อัปเดตยังไงจูนยังไงเปลี่ยนล้อยังไงแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวเพิ่มให้ดูนะสำหรับใครที่ถามกันมาวันนี้ถ่ายคลิปไปดูแล้ววันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย